ทำไม Probiotics ในร่างกายถึงลดลง เพราะอายุที่มากขึ้น ทานอาหารที่มีไขมันสูง ดื่มแอลกอฮอล์ ใช้ยาปฏิชีวนะ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ และไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดี โรคหลายโรคอาจเกิดจากจุลินทรีย์ดีในลำไส้ที่ลดลง รู้หรือไม่ว่าลำไส้เป็นอวัยวะภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย และ 70% ของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอยู่ที่ระบบน้ำเหลืองใต้ผนังลำไส้ของเรา ซึ่งมี Probiotics คือจุลินทรีย์ชนิดดีที่มีชีวิตช่วยส่งเสริมสุขภาพเมื่อได้รับปริมาณที่เพียงพอ หากเราเพิ่ม Probiotics จะช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น Probiotics ช่วยทำให้ลำไส้แข็งแรงด้วย 3 กลไกดังนี้ 1. Probiotics ช่วยปกคลุมเซลล์ผนังลำไส้ไม่ให้เชื้อโรคแทรกผ่าน 2. Probiotics ปล่อยกรดอ่อนๆ ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ไม่ดี 3. Probiotics ส่งสัญญาณกระตุ้นภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวให้ทำงานดีขึ้น ซึ่งระบบน้ำเหลืองที่ลำไส้ยังเชื่อมโยงกับระบบน้ำเหลืองที่ปอด ช่วยกระตุ้นการทำงานของ NK cell ที่ทำลายไวรัส และลดการรั่วของสารน้ำจากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่ปอด ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ปอด ลดการติดเชื้อทางเดินหายใจในผู้ใหญ่ 30-50% นอกจากนี้ระบบน้ำเหลืองที่ลำไส้ยังเชื่อมโยงกับอวัยวะอื่นๆ เช่น สมอง ผิวหนัง หัวใจ กล้ามเนื้อ ปอด และตับ ดังนั้นถ้าลำไส้ไม่แข็งแรงจะกระทบกับอวัยวะอื่นๆด้วย จะเกิดอะไรขึ้นหาก Probiotics ในลำไส้ลดลง ถ้าหากจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเราลดลงจะส่งผลให้ลำไส้อ่อนแอ อาจเกิดผลตามมาดังนี้ 1. ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง เพิ่มโอกาสติดเชื้อโรคและไวรัส เช่น โควิด-19 2. ส่งผลต่อระบบน้ำเหลืองที่เชื่อมโยงกันระหว่างลำไส้และปอด เพิ่มแนวโน้มการติดเชื้อที่ปอด 3. เมื่อจุลินทรีย์ดีลดลง จะเพิ่มแนวโน้มการเกิดภาวะการอักเสบทั่วร่างกาย เรียกว่าพายุไซโตไคน์ เกิดจากการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันที่รุนแรงมากเกินไป พายุไซโตไคน์ ไซโตไคน์คือสารที่หลั่งโดยเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน ถ้ามีปฏิกิริยาตอบสนองที่รุนแรง โดยการหลั่งไซโตไคน์หลายชนิดทันทีพร้อมกันในปริมาณมากสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดพายุไซโตไคน์ ส่งผลให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย ทำให้อวัยวะหลายระบบทำงานล้มเหลว จนนำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุด นอกจากนี้การติดเชื้อโควิด-19 ยังส่งผลต่อจุลินทรีย์ดีในลำไส้ จากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยโควิด-19 มีจุลินทรีย์ Bifidobacterium species และ Lactobacillus species ในลำไส้ลดลง iDLife Probiotics มีจุลินทรีย์ดีมากถึง 7 ชนิดที่มีงานวิจัยทางคลินิกจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ส่วนผสมมากถึง 12 ชนิด สูตรพัฒนาขึ้นมาโดยแพทย์ Nutrition มีจุลินทรีย์ 20 พันล้านตัว เสริมด้วยโบรมีเลนจากแกนสับปะรด ช่วยลดสารการอักเสบ มีพรีไบโอติกส์ช่วยการเจริญเติบโตของ Probiotics มีนวัตกรรม Encapsulation เพื่อยืดอายุจุลินทรีย์ที่ดี นอกจากนี้มีคอลลาเจนไดเพปไทด์และกลูตาไทโอนเพื่อช่วยบำรุงผิวพรรณให้สุขภาพดียิ่งขึ้น ID Life Probiotics 8 แคลอรี่ต่อซอง วันละ 1-2 ซอง ก่อนทานอาหาร Better Probiotics Better Life iDLife Probiotics.